คนดูมากมายแต่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมให้ถึงห้าร้อย อ่ะอ่ะอ่ะอ้ำ Welcome to TFT set สิบ
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
อ่ะอ่ะอ้ำกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมเจริญนามตอนนี้อยู่ผมใน TFT set สิบ เซตอ่า ลิมิกลัมเบิลใช่ไหม ก็คือเซตเสียงดนตรีนั่นแหละกลับมาอีกครั้งนะซึ่งเซตนี้ผมเคยเล่นมาก่อน ก็บอกแล้วว่า มีแต่ comp ที่น่าคิดถึงทั้งนั้นเลย และนี่เรามีเต้าตัวชิบิใหม่จาก Battle Pass ของเซตนี้ด้วย จะบอกว่านี่คือเกมแรกที่ผมเพิ่งเล่นแล้วกันโอเคนะครับนี่คือเกมแรก ที่ผมได้เพิ่งมีโอกาสมาเล่นช่วงนี้ยุ่งเยอะเลย เอาล่ะเหมือน comp ที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือ comp ตาม ชิมิของเราก็คือ Pentakill นั่นเอง เราได้ headliner เป็นโอราฟซึ่งเป็น Pentakill ความสามารถของ Pentakill ได้รับความทนทานและรับความและการคูณความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเมื่อหาศัตรูได้แต่ละครั้งก็จะทำให้แชมเปี้ยน Pentakill ใส่เต็มสุดเหวี่ยงเลยก็คือเพิ่มค่า คูณนั่นเอง อันนี้ก็น่าเอาอยู่นะแต่ก็มันไม่ได้เล่นอีโมแล้วดิ โอเค เราเน้นของลุงแล้วกัน แอนนี่มา แอนนี่มา <laughs> ไม่เจอ Pentakill ไม่เป็นไรแอนนี่มาก่อน เราเจอไปทางด้านของ comp comp โมซัววะเนี่ย ใช่ยังไม่เป็น comp เลยเนี่ย ไหนดูซิสู้ได้เปล่าโอลาฟฟันฟันอืม อันนี้เราไล่ skill อยู่ดูดเลือดโอลาฟเราดูดเลือด เด็ดเคก็ได้ headliner เป็นยาสุโอะ อืมสู้มันแอนนี่ นั่นแหละลูกเยี่ยมยอดไม่เจอเพลงดาบ เราอัพเวลเลยไหมอัพเลย เราให้แอนนี่แบกอยู่ อืม เอฟเฟกต์อลังการ Pentakill สาม ได้รับค่าคูณความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเคนเนี่ยมาเป็น bruiser แต่ถ้าเปลี่ยนจากทำเคนไปเป็นทางด้านของเซต เพราะเซตมันจะมี bruiser แล้วก็ โมด้วย นี่เราเจออะไร comp เวท comp นักเวท ไอ้นี่มันได้ เอ็ม เอ็ม แบบสุ่มทุกทุกรอบ อืม เอาโอลาฟมาเป็น headliner ต้นเกมก่อน เดี๋ยวต้องหาอะไร headliner ที่มันดีกว่านี้อยู่ดี โอเค ระหว่างรอ control หนึ่ง diff control สองเป็นอะไรยิงตัวเอง ยิงไปไหนวะเนี่ย control สามเต้น control สี่อะ ยิงปืนพลาสมา อ้าวคนนี้เขาก็เป็น ทีโมทีโมเล่นอะไรอะลูกบุยเซอร์ยังคือเป็นบุยเซอร์อยู่ แต่เราเป็นสาม Pentakill น่าจะไหวอยู่ โอลาใส่นี่ไปก่อนผมจะได้ใส่ดูดเลือด ทำเค้นแทงหน่อยทำเค้น อืม เราเลือกเป็นของสีรุ้งมาซึ่งกว่าเราจะใช้งานก็คือด่านคารักอะครับ อืมเอฟเฟกต์อลังการซะไม่มีแต่ละคน เอาละ ตัวที่ขาดอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่ตัวที่ขาดแต่เป็นของที่ขาดต่างหากนะ เอา Tear of God ให้แอนนี่ก่อนเพราะยังไงเราจะให้แอนนี่แบกอยู่ ให้แอนนี่เป็นตัวช่วยแบก comp นี้เป็นอะไรพังสี่โมสอง อาจจะแพ้ comp นี้ก็ได้เขาเวลห้าแล้วด้วย แล้วเขามีนาสองดาว มันจะแพ้ว่ะ อืมเขาได้ buff ตรงตัว ตรงตัวเป๊ะเลย ไม่เจอ Pentakill ตัวอื่นเลย อันนี้เล่นอะไร วิเซอร์โม น่าจะไหวอยู่ โอลาฟเรามีพลังดูดเลือด แต่ทำเค้นมันกระจอกไง ทำเค้นมันเป็นตัวหนึ่งบาทที่กระจอก ไหวปะเนี่ย อืม โอเคไหว เคนเนนสองตัวมันทำไมทิ้ง โอเคนาเอาได้อยู่ อัพเป็นสามโอ้โหอะไรวะตัง นี่คือของ สีลุงแล้วเหรอ นี่คือลุงแล้วเหรอ ก็ให้ เออแล้วเราต้องอัพ อัพนี่แล้วกัน Hand of Justice ให้นาช่วยแบกตัวหนึ่ง รีไป คิวมา อีกทีหนึ่ง นาอีกตัว จริงขายอันนี้เลยก็ได้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวไม่ได้ใช้ละ เซตมาด้วย โอเค เดี๋ยวเซตใส่แทนเออร์กอต เดี๋ยวเราเซตใส่แทนเออร์กอต Augment Augment แยกชิ้นส่วน มีสองตัว เอานี่แล้วกันสบันคิ เคียวอันนี้ไปก่อน จริงเคียวมันต้องเป็นกอนซู อืมอันนี้เขาได้ของเข้าอีกแล้ว ไหวไหมเนี่ยไม่ไหว ไม่ไหวจริงด้วย เก็บตังค์ยาวๆ หากอนซูมาใส่ให้เคียว กลับมาเจอแก๊งสายเวท เวโก้มันตีเป็นอะไรกายภาพ ใส่ของเขาถูกแล้ว อืม ต่อไปเราขึ้นเอเดอร์ลอดได้อีกตัวหนึ่ง แต่เราก็น่าจะใส่เป็นทางด้านของ มอเตอร์ไค ให้เคลมันมีตีไวซะหน่อย ต้องสลับของให้เคลไปตีนี้ก่อน ใช้อย่างนี้แล้วกัน รีสองที โอเคได้อันนี้แบบใหม่เก็บไว้ก่อน เราได้ headliner เป็นนา แต่เราต้องล็อกไว้ก่อน ยิ่งตัวดาวสูงๆเราก็ยิ่งเป็นตัวที่เก่ง โอลาฟมันออกแนวกากๆหน่อย ถ้าเรามีนาได้มันก็จะ ช่วยได้เยอะ เขาใส่โอลาฟนี่แต่ นาได้เป็นอะไรเมื่อเราก็ต่อสู้ก็จะกลายเป็นมิกันนา นี่แหละของดี ลีไม่มีอะไร อีกทีหนึ่งไป ก็ไม่มี โอ้คนนี้เขาเวลเจ็ดแล้วอะ คอมอะไรเนี่ยฮัสติล แต่ฮัสติลมึง ฮัสติลมึงใช่อย่างเงี้ย ฮัสติลต้องเป็นคอมขี้แพ้ไม่ใช่เหรอเพื่อนทำไมอัดของซะแบบโคตร damage โอเคแพ้ตามเคยครับเคียวเราตีไม่เร็ว เกมนี้เราไม่น่ามีโอกาสได้ pentakill สิบอยู่แล้ว แต่ก็ลองดูเผื่อมีโอกาส อะไรก็เกิดขึ้นได้ ในโลกแห่ง TFT ในไรฮิว โอ้ขอบคุณครับ อัพไป ลงมอร์เดไคเซอร์ มอร์เดไคเซอร์สองดาวสวย นามีโอกาสสามดาว ก็ได้อยู่ อัพเวลเจ็ดแล้วหา คาตัส ก็จะเป็น pentakill เจ็ด นี่เราเจออะไรคอม อี ดี เอ็ม อืมสู้ได้ เอานี้มาเอาตัวละครเรามาก็ต้องเอาเล่นคอมให้เข้ากันหน่อยตาแรก โอเคล่ะ อืม แบบซอสก็น่าสนใจตีไกล เอ่อ ตะหลิวแล้วกัน เพิ่มจำนวน เพิ่มจำนวนเอาลงใครไปดี นาสาม เอาเลย เอาใครไปดี ลงไว้ก่อน ยังไม่รู้จะลงใคร ใช่ไหมไอ้ตะหลิวมันมี buff อยู่ buff นี่ใส่ให้เวโก้ เดี๋ยวบัตเตอร์ให้เวโก้อันหนึ่ง อืมนาสามดาว แถมมีของที่เข้ากัน รีเพลินไปหน่อยจะหาตัวเอลเดอร์ลอดให้เวโก้มันตีเร็ว ไปเน้นตัวที่เหลือ เจอ เค ดี เอ นักเวท เค ดี เอ ผสมเวท นาเราสวยอยู่ สวย เดี๋ยวรอเคลมีกุนซูแป๊บนึง เคลไม่มีกุนซูตีไม่เร็ว โอเคไม่ได้ละเปลี่ยนแผน ต้องเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนไป บี เอฟ Sword ให้เวโก้ คอมทีโมนี่มันคอมอะไรวะดิสโก้ ดิสโก้กอบโก้มาแรงอันนั้นทวิสโก้อืมไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยอืมแรงมากดาเมจ ฝั่งนู้นหาอย่างไวอ่ะ ตอนนี้เพชรคิวมีห้าแต่ถูกนับเป็นหก หาอย่างไว จูดาเมจแล้วไง โอเคแต่เขามีจิน เอื้อสู้ไม่ไหว จินแม่งตีฟรีและเซนน่าก็ยิงฟรี โอเคคาตัดมา คาตัดมาเซตมา คาตัดมาอย่างนี้ก็ ลงคาตัสเลย ถอดของคิวแป๊บ อันนี้ให้คาตัส คิวเอากอนซูไป ส่วนเวโก้ ใจจริงอยากให้บัตเตอร์เวโก้มากกว่า อ่ะโอเคเอาซันไฟไป เดี๋ยวหาต้านเวทแล้วใส่ให้เวโก้ มันจะได้เป็นดูดเลือดสองอัน อืมเจอคอมเวท สู้ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวอยู่ ไหวอยู่พลังแห่ง Rock and Roll ถ้าคิวนี่เป็นเป็นวงร็อกก็เนี่ย โอ้ เค ดี เอ เค ดี เอ ที่มีอะไรไม่รู้มันคือบัฟอีหยังวะน่ะ อือหือ อือหือร้ายกาจมากอากาลิ อากาลีกูไร้กาดแท้ โห อากาลีสองดาวโหดแท้ใจเย็นครับเวโก้กูยังดาวเดียวอยู่ เจอทูดาเมจ ไอ้นี่เขาเวลเก้าแล้วว่ะแต่ตังค์เขาหมดตูด แต่เขาเป็นทูดาเมจเขาแรงไง โอ้โหพลังหุ่นแหงแท้ๆ พลังเขาคุณแหงแท้ๆเลย ไม่ได้ ไม่ได้เอาใคร ไม่ได้เอาคาตัส ไม่ได้แล้วก็เอาคาตัส เขียวใส่นี้ไป รีสักหน่อย นิดนึง นิดนึง นิดหน่อย นิดเดียวโอเค อือหือดิสโก้คนนี้เขาจัดเต็มว่ะ ทีโม ตัวเขาจัดเต็มมากแต่ แต่จะรอดหรือเปล่า หมายถึงเราจะรอดหรือเปล่า แม่งมีแซกโดดไปโดดมา โอ้โหแพ้ เขาเวลเก้าอ่ะเขาขึ้นเวลกันไวมาก เวล ไม่เจอ ไม่เจอเลยครับ สวยมาเจอช้าไป มา จะได้เตรียมขึ้นเวล คอมเวทนี้เรา สู้ได้หรือเปล่า น่าจะได้ ใช่ไหม ไม่ได้ อืม เท่าไหร่แล้วอะ เจ็ด เจ็ดแล้วมี เค ดี เอ อีก สวย เคียวนี่ไม่น่าได้สามแล้ว อือหือ วิโก้สอง เออเอาวะไหนๆก็ไหนๆละ ใส่ก็ได้ ใส่ให้คิว เราอัพเวล อัพเวลแปด อืมคาตัสอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้จะสู้ไหวเปล่า ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า ไหวอยู่ หรือเปล่าวะ อันนี้เขาไม่ดูดเลือดอ่ะ อืมตายไปซะไม่มีแอนิเมชั่น เพราะนี่มันเป็นชิมิธรรมดา Pentakill คาตัส มันก็ได้แต่มันจะเสียนาดิ มันจะเสียนาโดยใช่เหตุอะดิ นี่มีฮาสติลด้วย ละคนดิ เลือดเหลือเหลือหนึ่ง เหลือยี่สิบสองเหลือหนึ่งเหลือแปดกันทั้งนั้นเลยอะ เฮ้ยไหวไหว เอ้ยสู้เงาไหวเว้ย โยลิกมาก็เป็น Pentakill แปด โยลิกใส่แทนเคนได้นะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนเราสู้ทีโม่ไหวไหม เมื่อกี้เราแพ้เพราะแซก เราแพ้เพราะแซกมันถึก ไอ้เวโก้ตีด โอ้โห เชี่ยมันไม่ตี ทวิตเตอร์เฟสอะทวิตเตอร์เฟสแม่งฟรีจัดเลย มา มีอะไรไหมไม่มี ไม่มีอะไรที่น่าสนใจ บัตรตรงบัตรเติร์ด ตานเวท เอาตานเวทให้โมเดไค มาวัดดวงไหวไหมรอบนี้ เจอคอมอีหยังก็ไม่รู้ น่าจะไหวแล้ว เขามีลูเชียนสองดาวเลยเหรอ โหดไปเปล่า อืมโหดไปเปล่าน้อง มีลูเชียนสองดาวด้วยไอ้นี่มันตัวเก็บห้าดาวด้วยว่ะ แม่งห้าดาวมีเยอะจัด ไม่มีอะไรที่ต้องตีอ่ะ เจอเป็นเงา โหเขาอีลาสองดาว อีลาอีสองดาว ย้ายทวิตเตอร์เฟซเอาไว้ฝั่งนี้อีก อืมถ้าได้คาตัสบัตรคิจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย อืมเวโก้ยังอยู่ สวย เวโก้ damage หมื่นห้า โอเคเหลือหนึ่งหนึ่งไอ้ปุย ดิสโก้ ดิสโก้หก ไม่เดิมพันละรับเลย มีอะไรรับหมดตอนเนี้ย ของกระจอกไปไหนหรือเปล่า แต่มันก็เป็นเรื่องดี แต่มันก็เป็นเรื่องดี ไม่มีอะไรกระจอกแล้วตอนเนี้ย เอาได้เอา เลือดอีกฝ่ายเหลือแค่หนึ่ง เป็นหนึ่งวีหนึ่ง อืมได้เรามาใส่หมดแต่ตอนเนี้ย มีบัตรเติร์ดไหม เติร์ดไม่มีเลยเหรอ เขาตัดเสริมแรงไป เอาแรงไปเลย เอาแห้งๆไปเลยคาตัด ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับสุ่มเล่น สุ่มเล่นไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เวลแปดปะทะเวลเก้า อ่ามันยังไว้ มันยังเอาไว้ที่เดิมก็สวยสิครับ เวโก้ก็ล้วงสบายสิเฮ้ย เอ้ยเจอพลัง ชาว rock and roll แต่เขามีอีลาสองดาว ก็ไม่หวั่นอยู่แล้ว ก็นั่นนะครับคือพลังของ ชาว rock and roll Pentakill นั่นเอง